สวัสดีครับ ใครๆก็เข้าครัวกลับมาพบกับเพื่อนๆอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับอามีเมนูเครื่องดื่มนะครับ เครื่องดื่มเย็นๆ ทานแล้วสดชื่นนะครับ นั่นก็คือเมนู Mango Smoothie นะครับ ซึ่งเมนูสมูทตี้วันนี้นะครับ ต้องบอกเลยว่าจะได้กลิ่นอายความเป็นมะม่วงแบบสุดๆนะครับ แล้วก็รสชาตินี่อร่อยละมุนลิ้นแน่นอนเลย ช่วงหน้าร้อนแบบนี้นะครับ เพื่อนๆก็ลองหาเมนูสมูทตี้ในดวงใจเนี่ยมาลองทำดู หรือจะลองทำเมนูนี้ตามอามก็ได้นะครับ ถ้าเพื่อนพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันเลยครับว่ามีอะไรบ้าง ส่วนผสมของเมนู Mango Smoothie นะครับ อย่างแรกเลยก็คือมะม่วงสุกครับ วันนี้นะครับอาร์มเลือกใช้เป็นมะม่วงพันน้ำดอกไม้นะครับ ก็จะมีกลิ่นหอมแล้วก็รสชาติเนี่ยหวานอร่อยนะครับ น้ำแข็งครับ โยเกิร์ตรสธรรมชาติ น้ำตาลทราย น้ำเปล่า และอย่างสุดท้ายนะครับ นั่นก็คือน้ำมะนาวครับ ถ้าเพื่อนพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยครับ เรามาเริ่มทำเมนู Mango Smoothie กันเลยดีกว่านะครับ ขั้นตอนแรกเนี่ยเราจะต้องทำตัวน้ำเชื่อมก่อนนะครับ ซึ่งวิธีการทำน้ำเชื่อมที่ง่ายที่สุดในวันนี้ที่อาร์มจะมาฝากกันนะครับ นั่นก็คือเราจะต้มน้ำนะครับในไมโครเวฟให้ร้อนๆหรือว่าอุ่นๆประมาณนี้นะครับ จากนั้นก็นำน้ำตาลใส่ลงไป คนให้น้ำตาลทรายละลายนะครับ ซึ่งวิธีนี้นะครับเราสามารถควบคุมความเข้มข้นของตัวน้ำเชื่อมได้นะครับ คือถ้าเพื่อนๆเนี่ยอยากให้ ได้น้ำเชื่อมที่สามารถเอาไปทำพวกเบเกอรี่หรือว่าทำเครื่องดื่มเนี่ยอาร์มแนะนำให้อัตราส่วน1:1นะครับ ก็คือเหมือนกับว่าชั่งน้ำกี่กรัมน้ำตาลก็เท่านั้นนะครับ เหมือนกับว่าจะได้อัตราส่วนแบบ50:50ว่างั้นเถอะนะฮะ นี่ ง่ายๆแบบนี้นะครับ หรือถ้าเพื่อนทำในปริมาณมากๆ ก็สามารถทำในหม้ออะไรอย่างนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ โอเค คนให้น้ำตาลทรายละลายนะครับ ได้แล้วน้ำก็จะอุ่นๆประมาณนี้นะครับ โอเค พักไว้ก่อน จากนั้นนะครับ เดี๋ยวเราก็จะใส่น้ำแข็งนะครับ ลงไปในโถปั่นนะครับ ซึ่งเวลาทำเครื่องดื่มเนี่ย ถ้าเพื่อนจะเสิร์ฟแก้วไหนให้เพื่อนเอาแก้วนั้นนะครับ ตวงน้ำแข็งสมูทตี้หรือว่าเครื่องดื่มที่เราทำเนี่ย มันก็จะได้พอดีกับตัวแก้ว ถ้าสมมติถ้าเราไม่ตวงน้ำแข็งเนี่ยครับ บางทีเราเทใส่ลงไป มันไม่เต็มแก้ว หรืออาจจะเยอะเกินไปทำให้ส่วนผสมเนี่ยรสชาติคลาดเคลื่อนนะครับ วิธีทำง่ายที่สุดก็คือเราจะเอาน้ำแข็งนะครับ ตวงใส่แก้วเลย ซึ่งวันนี้อาร์มจะเสิร์ฟแก้วนี้อาร์มก็จะเอาน้ำแข็งใส่แก้วให้เต็มแบบนี้นะครับ รินน้ำออก ถ้าในกรณีที่มีน้ำนะครับ แล้วเราก็เทใส่ลงไป นะฮะ แล้วก็วันนี้มะม่วงนะครับอาร์มหั่นไว้เรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็ตามชอบนะจริงๆรสชาติมะม่วงเนี่ยขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนๆอยากให้มีความเข้มข้นมากหรือความเข้มข้นน้อยนะครับก็เลือกได้เลย อาร์มใส่ไปประมาณสัก ครึ่งลูกแล้วกันนะครับ อันนี้ลูกหนึ่งนะฮะหั่นเรียบร้อย ต่อไปก็เพิ่มความเข้มข้นด้วยโยเกิร์ตนะครับ สักครึ่งหนึ่งนะฮะ แล้วก็ ตัดรสหวานด้วยมะนาวนะครับประมาณสัก 3 ช้อนชาให้ออกเปรี้ยวๆหน่อยจะได้ไม่ จะได้สดชื่นอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็น้ำเชื่อม นี่ก็คือขึ้นอยู่กับความชอบเลยถ้า อยากให้อารมณ์สมูทตี้ของเราเน้นหวานนะฮะก็ใส่เยอะได้ น้ำเชื่อมนี่ก็จะช่วยทำให้เวลาเราปั่นส่วนผสมเนี่ยเข้ากันง่ายขึ้นด้วยนะครับ ประมาณสัก2 เท่าของตัวน้ำมะนาวแล้วกัน6 ช้อนชา นะครับ จากนั้นก็ ปิดเครื่องแล้วก็ปั่นได้เลยนะครับ วิธีสังเกตนะครับว่าสมูทตี้ของเราเนี่ยเนื้อเนียนดีหรือยังนะครับให้เพื่อนสังเกตเสียงตัวน้ำแข็งนะครับถ้าไม่มีเสียงน้ำแข็งที่แบบว่ากระทบกับตัวใบมีดแล้วเนี่ยแสดงว่าเนื้อสมูทตี้ของเราเนี่ยเนียนได้ที่แล้วนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวอาร์มนะครับขอเคลียร์ตรงนี้นิดนึงจากนั้นเดี๋ยวเรามาเทใส่แก้วเสิร์ฟสวยๆกันครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาเทใส่แก้วกันเลยนะครับ วิธีการเทก็คือเราจะใช้ช้อนช่วยนะฮะ โอเคเราจะใส่เกือบเต็มนะครับเหลือขอบไว้นิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวเราใส่มะม่วงลงไปเดี๋ยวมันก็จะขึ้นมาพอดีตักออกนี้ดีกว่า เดี๋ยวเพราะว่าเดี๋ยวมะม่วงนะครับมันอาจจะ ดันนะฮะ ตัวสมูทตี้เนี่ยขึ้นสูงขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับโอเค หยิบช้อนหน่อย เราก็เอาชิ้นมะม่วงนะครับสวยๆ ใส่ด้านบนให้สวยงาม อันนี้ก็ตามชอบนะถ้า อยากให้สมูทตี้ของเราน่ากินก็ ใส่เยอะหน่อยนะครับ สัก 4-5 ชิ้นก็ว่ากันไป โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะตกแต่งด้วยใบสะระแหน่ขอเอื้อมหยิบนิดนึงนะฮะแช่น้ำไว้แล้วก็ เสียบข้างๆให้สวยงาม อลังการงานสร้างมาก แล้วก็เดี๋ยวเสียบหลอดอีกสัก1หลอดนะครับ ก็พร้อมเสิร์ฟเลยนะครับสำหรับเมนู Mango Smoothie นะครับทำง่ายมากๆเลย วันไหนอากาศร้อนๆนะครับ อยากทานอะไรสดชื่นสดชื่นนะครับ ก็ไปเด็ดมะม่วงที่หลังบ้านมา แล้วก็มาทำเป็นสมูทตี้ก็ได้เช่นกันนะครับท่านเพื่อนคนไหนนะครับที่อยากจะทราบเมนูอาหารต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของหวานเครื่องดื่มนะครับ หรือว่าอาหารจานเด็ดของเพื่อนๆนะครับ ก็สามารถเข้าไปติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเราที่ foodtravel.tv วันนี้อาร์มต้องขอตัวลาไปก่อนกลับพบกันใหม่คราวหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ